ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง สาม อาคารมาลีนนท์กันนี่แหละค่ะ เพราะวันนี้นะคะเขามีซุปตาดารานักแสดงมารวมตัวกันแจกลายเซ็นปฏิทินดาราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับแฟนๆกันด้วย เรียกว่าแฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแอบเห็นว่าบางคนนะคะ เขามารอกันตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยล่ะค่ะ และงานนี้นะคะแค่วันเดียวก็ขนกันมาเกือบทั้งช่องกันแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ ยายาอุรัสยา มากปริน คิมเบอรี่ มากกี้ราศี แต้วณฐพร เจมมา เคนภูมิภูมิ อาเล็กธีรเดช อเล็กเรนเดล อาร์ตพศุตม์ และก็นิชาณัฐนิชา โอ้โห ต้องบอกเลยว่าพวกเขาจัดหนักจัดเต็มเพื่อแฟนๆของช่องสามที่น่ารักกันจริงๆ
วันนี้โอ้โหคนเยอะมากจริงๆแล้วเยอะขึ้นทุกๆปีเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ว่าแถวจะยาวแค่ไหนอากาศจะร้อนแค่ไหนทุกคนก็แบบว่าเต็มที่มาก
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าบางบางคนเขาเอามาแบบยี่สิบแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่บ่นเขาก็แบบว่าเรียบร้อยแล้วก็อยากได้ลายเซ็นจริงๆ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ใครที่ยังไม่มีปฏิทินช่อง สาม ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา แฟนคลับช่อง สาม ตัวจริงห้ามพลาดนะ ไปซื้อกันได้แล้ว
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์